โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Deardays 2 กับผม Marionette Ray นะครับก็วันนี้ Alter-slaughter เนาะจริงๆเป็นขวัญใจ donate แต่ว่าพอคิวหมดปุ๊บก็เลยโผล่มาเป็นอันแรกเลยนะแบบหลังจากเปลี่ยนไปลงในดิสใช่ไหม ซึ่งผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าเล่นมาเยอะมากหลายเกมมากนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากที่โดนขอคิวมาแล้วทำให้คลิป delay ไม่ได้ลงไปไม่รู้กี่วันละ <laughs> ก็หาภาพที่ดีที่สุดของพี่แกไม่เจอนะครับ คือตัว Alter-slaughter เนี่ย text ก็คือ Soul Blast เกรด0 6ใบเนาะแล้วก็จะทำการ soul charge 6นะครับหลังจากนั้นจะให้เลือก unit 6ใบแล้วก็บวกพลัง11,000ก็คือทั้งบอร์ดนั่นแหละนะ ซึ่ง deck สมัยเนี้ย การที่บวก11,000ให้กับ unit มันไม่ได้ยากนะครับแบบว่าตัวตีเมื่อตีบวกหมื่นเยอะแยะเนาะส่วนตัว boost มีบวก5,000ก็เยอะอยู่นะครับ <laughs> เพราะงั้นโอเคตัว boost อาจจะเบากว่า Slaughter นิดนึงแต่มันไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรเยอะไงใช่ไหมอย่างยูอิกะอะไรเงี้ยนะ แล้วการต้อง soul blast 6เกรด0 6ใบเนี่ยค่อนข้างยากมากๆนะครับ มันต้องจัด deck มาเพื่อทำโดยเฉพาะแต่ว่าพอทำอย่างนั้นก็อาจจะมีปัญหาตามมาอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้ลองปรับ ride line หลายแบบมากเนาะจะมี ride line boost นะครับ ride line ตัวของ ฟาร์มนิวแล้วก็มาเป็นของยูนิก้าที่ใช้ยูนิก้าเพราะมีโอกาสชาร์จ trig เข้าไปใช่ไหมจะทำให้ช่วยลดเกรดศูนย์ที่ต้อง blast นิดหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น cri เนี่ยเราจะได้มือเพิ่มนะครับคือปัญหาหลักยังไงก็เป็นมือเลยนะ อ่ะ ก็ด้วยความที่เป็น deck 3 wave มีพลังแบบนั้นเฉยๆใช่ไหมครับซึ่งมันก็ไม่ได้แรงอะไรก็เลยเลือกที่จะลองเปลี่ยนมาใช้เป็น สายทีมนี้นะครับคูเฮโอเลียมเนาะ บอกว่า คือมันเป็น rear guard ที่เล่นกิมมิก3ใบนะครับถ้าเกิดว่าต่อ combo แบบเป็นตัวของใบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวของไนท์เนาะกับตัวของเดวิลนะครับ จะสามารถทำให้ตัวเกรด3เนี่ยมี cri ได้บางทีถ้าเกิดว่าเราสามารถ set combo ได้พอดีปุ๊บแล้วกด Alter-slaughter ได้เร็วก็อาจจะช่วยในการดัน dam ตอนขึ้นเกรด3ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะหวังเอาทีหลังนะครับว่าจะปิดได้ไหมเนาะ วันนี้เลือกเล่นเป็น engine นี้เลยกันนะครับ ถ้าไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นการใส่เกรดศูนย์เข้าไปใน deck เยอะๆแล้วก็พวกการ์ด soul charge ทั้งหลายเนาะเป็น order soul charge จากกองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ บีบให้เราชาร์จได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าพอใส่เกรดศูนย์ก็คือตัวเริ่มซะส่วนใหญ่ใช่ไหมในกองเยอะๆเนี่ย มันจะไม่มีเทคอะไรนะครับแล้วก็จะมาเป็น rear ที่ยืน 6,000 6,000 2 ตัวบวกไปอีก 20,000 ก็ 32เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะก็เลยเลือกเป็น engine นี้แทนนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำถ้าอยากจะใส่อาจจะลดออเดอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะก็คือตัวของเบนวอชนะครับอันนี้ถ้าเล่นน้ำเงินเคยเห็นหน้ากันอยู่แล้วเนาะ ตัวเบนวอชบอกว่าเวลามีการ์ด soul charge เข้ามาเนี่ยถ้า van เราเป็นเกรด3ใช่ไหมซึ่งเราจะชาร์จหลักๆตอน Slaughter เนาะ ก็จะได้บวก 5,000 ต่อจำนวน1ใบที่ชาร์จนะครับถ้าเกิดว่าเรากด Slaughter กับเบนวอชมันก็จะมีพลังที่เวอร์วังมากอะไรอย่างนี้ แต่ผมลองแล้วรู้สึกว่ามือน้อยก็เลยลองเอาออกไปก่อนแล้วก็ใส่เป็นทิสก้าแทนนะครับ โอเคก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะไป โอเค แพ้ ตายแน่เลย <laughs> ถ้าแพ้อย่างนี้จะรอดไหมเนี่ย
スタンドアップ、ヴァンガード。
น่าจะเป็นแบ็กไมล์ช่วงนี้เจอแบ็กไมล์เยอะมากเลยนะ
俺のターン、ドロー。ライド。エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。
โอเค trig ขึ้นเยอะไม่ดีเท่าไหร่ครับทิ้งไซเคิลจี้ไปก่อน คือเราต้องเก็บเกรดสูงเข้า soul ก็จริงแต่ว่า ไม่ต้องรีบออกมาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไว้แบบได้ก่อนแล้วค่อยออกมาก็ได้อะไร นะ อย่าจั่วขึ้นไปนะ trigger โอเคจั่วกระจกนะครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งใบ เมื่อกี้ไซเคิลจี้คือถูกทิ้งใน ride phase นะครับโอเคคูริโบมาแล้วหนึ่ง ถูกทิ้งใน ride phase จะ สามารถจ่าย 3G หรือ counter blast จั่วได้นะครับ ด้วยความที่เริ่มหลังเพราะงั้น
ノーガー
ผมจะไม่ลงบอร์ดเยอะนะ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้เก่งมาก
クリティカルプラス。パワープラス。
ตอนนี้ต้องรวมบอสคูริโบให้ครบก่อน
ダメージチェック。
คือเริ่มหลังแล้ว turn 3 เขายังไงตามปกติก็
ダメージチェック。
บายคว่ำ soul ตัวเอง4ใบนะครับแล้วเราจะเสียบอร์ดฟรีและ deck นี้ไม่มีมือไม่มีอะไรเลย
俺のターン、ドロー。
<laughs> เพราะงั้นการเสียบอร์ดมันไม่ดีเท่าไหร่เนาะ คือเอามาดัน dam ต้นเกมมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่ากลัวว่าแบบตีไปเขาตก trig อย่างเงี้ยเราจะเสียบอร์ดเสียมือฟรีไปเลย
発動。
อันนี้ไซเคิลจี้เหมือนกันนะครับพิสก้า ให้เป็นบาร์นะ
キル発動。
อย่างนั้นนะ แบ็กไม้นี่โคตรได้กินบาร์เลยนะ ตัวได้นะครับบอกว่าเปิดพอถูก ride เนาะเปิด top 3ใบนะครับ แล้วก็นำการ์ดที่ไม่ใช่ trigger ทั้งหมดเข้า soul
こう。
จากนั้นถ้าเกิดว่ายัดเกิน2ใบจะได้จั่วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
กันก่อนแล้วปล่อยใบแล้วกัน ต้องเลี้ยง dam อ่ะ
ガードだ。
ไม่งั้นเราไม่มีโอกาสได้ไปเห็น turn เพอแน่นอนถ้าปล่อย dam ไหลเนี่ย เราไม่ได้เพอเราตายก่อนชัวร์ มั่นใจเลย
ヴァンガードにアタック。
แต่ต้องปล่อยนะ
ノーガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้ เหมือนเราจะดวงดีแต่ วงนี้คุ้มเลยดิ
パワープラス。
ใช้บาสไปแล้วแล้วก็ได้ฮิวเนี่ย คุ้มกว่าใช้จีเยอะเลย นี่นายรู้อนาคตอย่างนั้นนะ
ダメージチェック。
เฮ้ยนี่แหละตัวเสิร์ฟคูริโบผมไปละ
ターンエンド。
เสียใจจัง
行くぜ、俺のターンだ。ドロー。
โอ้ไม่ไป ยอมทิ้งเป็นทริคไปก่อนแล้วกันนะครับ คนนี้เก่งเกรดหนึ่ง ไม่อยากทิ้ง ชูวัสปาร่าบอกโดนไดนาไรทับนะครับ soul charge 2ใบ ถ้าชาร์จเข้าไปเป็น cri จะได้จั่วนะ ซึ่งก็ดี ก็โอเค
ヴァンガードにアタックだ。
เดี๋ยวค่อยไปเล่น turn ต่อไปนะครับ
ノーガード。
ドライブチェック。危ねえ。ヒールトリガーだ。
เอาเดี๋ยว <laughs> เออ แต่ยื้อไปก็ไม่ดีนะ
パワープラス。
deck นั้นมันแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ตีตก trig ไปอันนี้ใช้ได้อยู่
クリティカルプラス。パワープラス。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ブラグドマイヤーにライド。
มีเยอะมากเลยนะเนี่ยไปนี่ มีโบอัลเคมิสเนี่ย
キル発動。
นี่เหมือนเดิมเลยเปิด3ยัด normal ทั้งหมด รอบนี้ได้ดีเลยนะ แล้วก็ได้จั่วนะครับ ต้องดูว่าบอร์ดขนาดไหนเนาะแต่ถ้าลงอย่างนี้นี่
ヴァンガードにアタック。
ถ้า <laughs> ลงอย่างนี้นี่ก็โอเคไม่มีบอร์ดอะไรเท่าไหร่ แบ็กไมล์บอกว่าตอนโจมตีเนี่ย
ブラグドマイヤー、一緒に勝とう。俺は勝ちたい。
ให้เลือกบายคว่ำการ์ดใน soul ตัวเอง2ใบขึ้นไปเนาะ
裏でバインド。
นะ แล้วก
パワープラス。
็สามารถจั่วได้นะครับถ้าบายเกิน4เนี่ยจะให้อีกฝ่ายเลือกใบ rear ตัวเอง2 ใบแล้วตัวเองตัวแบ็กไมล์เนี่ยจะบวก
発動。
5,000 ตามการ์ดใน bind zone ทุก2 ใบนะครับ
パワ ープラス。
ตัวหลัง boost van เป็นแบ็กไมล์บวก 5,000 boost ให้แบ็กไมล์บวก 2,000 แล้วก็สามารถ counter blast stand rear ได้ ไม่รู้จ่ายทำไม <laughs> อ่ะปล่อยไปกันนะ
ノーガード。
จริงๆใช้ PG ก็ดีแหละครับแต่ว่า
ドライブチェック。
ผมขอถือไว้ turn หนึ่งก่อนแล้วกันเพราะ dam เราศูนย์
ドライブチェック。
โอเคได้บอร์ดด้วย เพราะว่าถ้า dam เราไม่เยอะ แบ็กไมล์ดูไม่รีบ
まだまだ。
เล่น DY อยู่แล้วเนี่ย
ダメージチェック。よし、クリティカルトリガーだ。
โดยเฉพาะถ้าเขาเห็นว่า van เราเป็น slaughter เขาไม่ต้องรีบเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
อย่าเพิ่งออกมาเยอะนะขี้ เดี๋ยวเราจะปิดเกมไม่ได้นะครับถ้าไม่พึ่ง trigger เลย
ヴァンガードにアタック。
deck นี้ปิดไม่ไหวนะ ตัวฟีเลียบอกว่าเวลา boost นะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายมี rear 1ใบต่ำกว่าหรือว่า turn นี้เล่นออเดอร์เนี่ยจะบวก 5,000 แล้วก็จบ battle เอาตัวเองเข้า soul จั่วได้
パワープラス。
มันข้ามมา 5,000 นะดิ ผมให้น้องคนนี้แล้วกัน
ガード。
ยอมใช้ไปใบหนึ่งน่าจะ หรือไม่พอหรือจริงๆต้องเก็บไว้
キル発動。
แต่เราน่าจะทำ quest ใน turn แรกไม่ได้นะเราน่าจะต้องไปทำอีก turn หนึ่ง
ターンエンド。
เพราะงั้นน่าจะไม่เป็นไร
俺のターンだ。ドロー。
โอเคเยอะไป อ่ะทิ้งไปเลย
ライドだ。
ก็ผมต้อง keep ตัวพวกคูริโบเรียมไว้เพราะว่า เดี๋ยวจะโดนบายนะครับ ขอให้เปิดเจอตัวหัวหน้าแล้วเราจะเล่นได้ โดนไร soul blast เอ้ยไม่ใช่โดน ride ลงมา soul blast เปิด top 5ใบแล้วก็หยิบติดชื่อสายตัวเองขึ้นมานะครับนี่ไงหัวหน้า โอเคอย่างนี้ใช้ได้อยู่ แล้วก็เล่นเลยนะครับ เจ๊คนนี้เป็น key หลักเพราะว่า บอกว่า soul blast การ์ดเกรด1ขึ้นไป แล้วก็นำเกรด0 2ใบจากใน drop เข้า soul ได้ คือตะเกีย ถ้าผมจะโลภเล่น turn นี้เลยใช่ปะผมต้องเก็บเจแล้วทิ้งทริก ใช่ปะ แต่รู้สึกว่ายังก่อนแล้วกันนะครับ แค่นี้แหละ คือคิดอยู่ว่าจะลงตัวฟอนต์เนี่ยไปโดนบายด้วยแบ็กไมล์ดีไหม
ヴァンガードにアタック。
แต่ก็ไม่เป็นไร
ノーガード。
ドライブチェック。
แต่ถ้าแบบว่าได้ใบยัดโซเพิ่มแบบนี้ก็เดี๋ยวใบ
ドライブチェック。
เดข้างหลังไปเอาก็ได้นะครับ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้สลับกันตกดีมากเลยนะ
パワープラス。
โอเคทีนี้ทางนี้ตีนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ตัวหัวหน้าเนาะ General นะครับ ชื่อ General หรือเปล่านะ เป็น Rogue เนาะบอกว่าพอโดนตัว Tiny Devil Boost นะครับสามารถ rest ตัวของอัศวิน
ここだ。スキル発動。
เป็น combo 3ใบนะ แล้วก็จะ soul charge บวก10,000บวก
パワープラス。
cri
クリティカルプラス。
เราต้องเอา cri ตรงนี้มาแทนเรื่องที่ deck มัน3 wave ทีนี้ตัวนี้สามารถจ่าย counter blast เพื่อ stand ได้ผมจ่ายไปเลยแล้วกันเนาะ
スキル発動。
คือตี van ไม่เข้าก็จริงแต่ตัดข้างเล่นไปก็ได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรกิน blast เท่าไหร่หรอกอ๋อแต่มีตรงนี้เด้งอีก 5,000 ถ้าเขาไม่ปล่อยตก
スキル発動。
trig ก็ยังเข้าอยู่
パワープラス。
ลืมไป บอกว่าพอถูก rest เนี่ย จะสามารถ
ガード。
blast และ stand ได้เนาะถ้าเกิดว่าถูกตัวหัวหน้า rest เนี่ยแล้วก็อีกเทคนึง ถูก stand ด้วยความสามารถใครก็ได้นะ
ヴァンガードにアタック。
แบบใครจับลุกก็ได้เนี่ยก็จะได้พลังเพิ่ม เท่ปะ <laughs> ท่าเท่ปะ
ノーガード。
แต่เจอ deck ยิงบอร์ดคือ ยับเลยนะเจอ
カルトリガー。
deck ยิงบอร์ดก็ตั้งตัวยากมากนะครับ
クリティカルプラス。パワープラス。
โอเคเราต้องยอมกิน2ตัวซ้ายเนาะเล่น Knight อีกใบหนึ่งแล้วก็ใช้ใบนี้เก็บ
ターンエンド。
น่าจะพออยู่นะ
スタンドアンドドロー。
พอไหม 4ใบ อันนี้ อ๋อแต่อันนี้เป็นเอามือยัด soul เป็นหนึ่งใน soul ขึ้นมือ
オーダー発動。
ไม่พอแฮะ ถ้างั้นจริงๆต้องลงฟอนต์ไปนะ ผมลืมไปเทคไม่ได้เหมือนกันนี่นะ
ペリオルコーパワープラス。
ตัวออเดอร์ตะกี้นะครับบอกว่า soul charge 1 call การ์ดจากใน soul 1ใบแล้วก็ตัวที่ call บวก 5,000 เวลโรกลงมา soul charge สามารถ counter blast call การ์ดจากใน soul เกรดไม่เกิน van ออกมาได้นะครับตอนจบ turn ให้เอากลับเข้า soul แต่ถ้าเกิดว่า van เป็นตัวของ
ペリオルコー
Black Mine เนี่ยจะไม่ต้องนำกลับเข้าก็ได้
キル発動。
ใบนี้ลงมา soul charge แต่ว่าถ้า van เป็น Black Mine จะให้เปิด2ใบแล้วก็เลือกยัดเอานะ เต็มๆก็คือ
キル発
ก็เลือกไม่เกิน2ใบนะครับ ได้ไม่ยัดเลยก็ได้ แล้วก็พอตัวโคลซัสเข้า
裏でバイン。
soul เนาะบอกว่าพอเข้า soul จะสามารถส่งไปบายคว่ำได้นะครับแล้วก็ได้จั่ว ซ้ายตี
ヴァンガードにアタック。
ซ้ายตีเก็บเกรด3ไหมเก็บออเดอร์
パワープラス。
ผมอาจจะต้องยอมเสียคูริโบไป ที่แน่ๆตรงนี้กันไว้ก่อน
ガード。
ตอนนี้เรามี4ขอแค่เจ๊รอดก็พอแล้วเพราะงั้นใบนี้ทิ้งได้
ヴァンガードにアタック。
แต่จริงๆเก็บไว้ตีก็ไม่ได้แย่หรอก
ブラグドマイヤー、一緒に勝とう。俺は勝ちたい。裏でバイン。
โอเคบาย 4เหมือนเดิมนะครับ
裏でバイ。
パワープラス。キル発動。パワープラス。
ทีนี้บาสใช่ไหมบอกว่าถ้ามีบายคว่ำ4 ใบเนาะก็บาสแล้วก็
パワープラス。
จับเลียลุกนะครับ
ディバインスキル発現。
กดดีวายเลยเหรอแต่ว่า
クリ
ถ้าเกิดว่ามีบายคว่ำเกิน8ใบเนี่ยจะแจกพลัง10,000ให้กับตัวที่จับลุกด้วยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยต้องปล่อย
ノーガードだ。
ドライブチェック。フロントトリガー。
ถ้าคีผมแพ้เลย
パワープラス。
กันยังไงก็กันไม่พอ ถ้าคีผมต้องฮิวหรือโอเวอร์เอา
ドライブチェック。フロントトリガー。
โอเคฟอนปล่อยหมดเนี่ยครับ ใครจะกันก็กันเนี่ย
パワープラス。
ดีวายสกิลแบ็กไมล์แล้วได้ฟอน
ダメージチェック。
โอเคสลัตเตอร์ตายอีกไปละ
ダメージチェック。
เฮ้ยหัวหน้า
ヴァンガードにアタック。
แรงมาก สเกลพลังนี่คนละเรื่องเลยนะ
ノーガード。ダメージチェック。よし、クリティカルトリガーだ。
ไม่ต้องออกมาไม่อยากกันอยู่แล้ว
クリティカルプラス。パワープラス。
ทิ้งใบนี้ไปเพื่ออะไรเอา
ヴァンガードにアタック。
แค่นี้ก็กันไม่ได้แล้วแต่ยังมีเทคยัดโซอีกนะครับ
発動。
น้องเขาไม่เทอละครั้ง เป็นตัวที่เติมหลุมให้ไม่ใช่เติมหลุมเติม
パワープラス。
soul ให้แบ็กไมล์ได้เก่งนะครับ พอ combo กับจับลุก
キル発動。
เพราะมันจะมีช่วงที่แบ็กไมล์ soul ขาดอยู่ แล้วก็ combo กับคอลอซัสอย่างนี้ก็ได้นะ
裏でバイン。
หยิบ เข้าไปแล้วก็เก็บ
ノーガードだ。ダメージチェック。
ถ้าผมไม่ over หรือเขาไม่ปล่อยและคิคิ น่าจะไม่ชนะละ
キル発動。
ถ้าจั่วคูริโบและไดโมโมโยนขวาอาจจะกินบอร์ดได้เยอะอยู่ ไม่ใช่บอร์ดอาจจะกินมือได้เยอะ
スタンドアンドドロー。
จั่วออเดอร์ โอเคเทคใบนี้บอกว่าจบ
発動。
จบ turn นะครับ van เป็นแบ็กไมล์กด Divine Skill มีคี2ใช่ไหม เนี่ยคีของ van ที่เป็นแบ็กไมล์เพิ่มด้วยผลของ Divine Skill นะครับ sac ตัวเองจั่วแล้วก็ ถ้าอีกฝ่ายจะ ride จะ stride ต้องทิ้งมือก่อนไปหนึ่ง
これで終わりだ。ファイナルターン。
เอาเลิกเอาชัยนะ แต่ว่าผมจั่วได้ออเดอร์ใบนี้แสดงว่าไม่ต้องมีเจทางซ้ายล่างก็เก็บหลุมได้นะครับหมายความว่าพลาดที่เก็บเจไว้แทน แต่ใครจะไปรู้ว่าจะได้ตัวออเดอร์เนาะ เพราะงั้นจริงๆตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมี4ใบใช่ไหมผมใช้เจเข้าก่อน
キル発動。
โซบาเกต2ขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บ trig 2ใบ ตอนนี้เป็น6ละกดเทค van ได้แล้ว ถ้าอยากเล่นคูริโบให้ครบสูตรต้องจ่าย7แล้วหวังจั่วให้ได้คูริโบเกรด1เนาะ ได้ดาบงั้นเล่นดาบแทนและจั่วอีก2นะครับ
レガリスピース。
โอ้ออเดอร์กับฮิวไม่ช่วยเลย ทีนี้พอบอร์ดไม่เต็มมันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นด้วยนะ ผมว่าต้องลงไปใบหนึ่ง สองใบเลยดีกว่า ไม่มีเหตุผลจะต้องกักแล้วถ้าเราจะ final อ่ะ soul blast ด้วยเกรด0 6ใบนะครับ
ここだ。キル発動。
นี่เลย1 2 3 4 5 6 ชาร์จ over เข้าไปแล้ว
パワープラス。
soul blast เกรด0 6ใบชา soul charge 6แล้วก็บวกหมื่นทั้งบอร์ด เก่งปะ <laughs> แล้วคูริโบมันอยู่ใบต่อไปเกือบจั่วได้แล้วอะ แล้วเราก็เอาเอเลเจมาไม่ อ่านชื่อไม่ออกนะครับแต่ว่าโอเวอร์สุดที่รักเราจากไปแล้ว
ヴァンガードにアタックだ。
ทีนี้ในกรณีที่ถ้าคุณยืน Brainwash ไว้ใช่ไหมครับ soul charge 6จะทำให้ Brainwash พลังเบ่งกล้ามสุดๆไปเลยนะ แต่ก็ใช้งานจริงค่อนข้างยากนะ แล้วก็ท่านี้กดได้ไม่เกิน2 ครั้งเพราะว่ายังไง
ドライブチェッ
deck คุณจะเอาแน่นอนนะครับ ออเดอร์มันมาทีหลัง
ク。ドライブチェック。
ยาเยอะจัง สมมุติว่าข้างหลัง2ตัวนี้เป็น Brainwash เนาะ ก็
ヴァンガードにアタックだ。
เท่าไหร่ 8,000 5,000 ชาร์จ6อันนี้นับว่าเป็นการ soul charge เพราะงั้น Brainwash ก็ได้พลังใช่ไหม5
ノーガード。
6 30บวก30,000 38 48 Brainwash boost 48นะครับ
ダメージチェック。
แต่คือถ้าคุณอยากได้พลังอย่างนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องเล่น deck นี้แล้วไปเล่นบาโลดีๆก็จบนะ
ヴァンガードにアタックだ。
ปาออเดอร์1ใบ soul charge 4พลังเกือบเท่ากันแล้ว หาอย่างอื่นเพิ่มครับเอาบาโลยัดบาโลแจกพลังเองก็ได้ คือผมมีความหวังจนถึงตอนที่มัน soul charge over เข้าไปนั่นแหละ ผมสิ้นหวังแล้วนะ ปล่อยตกฮิวได้ใบนึง ก็กด DY ไปแล้ว
俺のターン、
ถามว่าถ้าแค่เอารอดนี่เป็นไปได้ไหมอาจจะ
ドロー。コール。
แต่ก็ลำบากอยู่ดี
発動。
โอเคซามูกนะครับ ลงมา counter blast เปิด top 3ใบนำกี่ใบก็ได้ในนั้นเข้า soul แล้วก็จั่วได้นะครับ ก็ต้องยัดหมดนะถ้าจะเอาพลังให้แบ็กไมล์ ยัดไป2แสดงว่ามีใบยัดเพิ่มเหรอ
コール。
ใบนี้นี่เองนะครับ
発動。
ได้เป็น PG กับเวโร แล้วก็ใบต่อไปเป็นคริยอมยัดคริเพราะว่าโซไม่พอถูกไหม
ヴァンガードにアタック。発動。
อามุกตอนตีนะครับสามารถจ่าย3 energy ถ้าคริเป็น1อยู่นะ
パワープラス。クリティカルプラス。
สามารถจ่าย3 energy เพื่อบวก 5,000 บวกคริได้นะครับคริเป็น1แล้วแวนเป็นแบ็กไมล์ กันไป
ガード。
ヴァンガードにアタック。
คือที่บอกเป็นวัดและดีแต่ถามว่าดีแล้วทำไมไม่ใส่เพราะว่า ไปลอง list ที่เป็นเบนวัดแล้ว มือแตก
ブラインドマイヤ
ตายเลย ไม่ได้กดท่าเลย
ー、一緒に勝とう。俺は勝ちたい。裏でバイン。
สองใบที่เราจะบายจะเป็นพลิกเนาะ
裏でバインド。
パワープラス。
บวกหมื่นเป็น2 20,000 28 33 38
パワープラス。
ไม่พออยู่ดี สมมุติว่าผม PG van ใช่ไหมพอได้คีข้างผมตาย ถ้าผม PG van ผม PG ข้างผมกันอีกข้างไม่พออยู่ดี ก็คือถ้าได้คี ยังไงก็เจ็บ ปล่อยเลยแล้วกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
ไม่ใช่เจ็บ ถ้าได้คียังไงก็ต้อง2ฮิวเลย
ドライ
มันน่าจะตายเลย
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วฮิวเราจะรอดนะครับ
ゲージチェック。
แตก <laughs> โอเคนะครับ ก็เป็นบ้างสำหรับ Alter-slaughter ในวันนี้นะ มันไม่มีภาพเลยแหละในยุคนี้นะครับ แบบไม่ มันสู้ deck ไหนไม่ได้เลยแนว deck tier ล่างเท่าที่จะนึกออกที่ยังเห็นคนเล่นกันมาสู้ยังไงก็เก่งกว่า deck นี้นะครับ มันตกรุ่นไม่พอคือจริงๆมันออกมา BT 07เนี่ย07 deck เก่งๆก็เยอะนะ มียูทมีอะไรอย่างงี้แล้วนะครับตอนนั้นแต่ว่าใบนี้มันเป็นแค่ common แหละก็อาจจะเข้าใจได้อยู่ ก็ คือเราเข้าใจได้ว่า common มันจะไม่เก่ง แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแล้วจะออกมาเป็นตัวหลักทำไม <laughs> หมายถึงว่าจะออก common มาเป็นตัวยืน van ทำไมอะไรเงี้ยเนาะ อาจจะแบบเผื่อคนจะไปเล่นพิเลนหรือจะเป็นพรีเมียมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่มันไม่มีภาพเลยนะสำหรับภาคดีนะครับ คือต่อให้เป็นตอนที่บล็อกตัวเองออกเนี่ยก็ดูไม่มีภาพสู้ใครได้อยู่ดี เพราะว่าเงื่อนไข soul blast เกรด0 6ใบมันยากมากเลยนะ คุณต้องยอมเสีย trigger เยอะมากยิ่งกว่า Astro R นะครับ หรือไม่ก็จำเป็นจะต้องใส่เกรด0เข้าไปใน deck เยอะมากอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องชาร์จให้ได้เร็วด้วยนะ ไม่งั้น จะไปรอแบบอุ้ยผ่านไปอีก turn หนึ่ง turn เพอค่อยกดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูช้าไปนะครับ คือถ้าเป็นไปได้อยากจะให้กดให้ได้ทุก turn แต่ก็ ยากเกินอ่ะมันกดยากมากๆนะครับ ลองประยุกต์หลายๆแบบแล้วก็ยังรู้สึกไม่ค่อย work อยู่ดีไล่ๆกับตัว engine นิดหน่อยนะครับ ก็เป็น deck ขำๆไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบว่า เป็นเกมปาร์ตี้อ่ะเราจะสุ่ม deck แปลกๆ deck ประหลาดๆแล้วก็หมุนวงล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับสถานการณ์แบบนั้นนะครับแต่ว่า ไม่เหมาะกับการเล่นจริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะ คือถ้าเพื่อนก็เล่น deck ประหลาดเหมือนกันที่หน้า van เป็น common เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็อาจจะพอโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น deck gen ปกติ deck ธรรมดาเลยนะไม่ต้อง meta ไม่ต้องอะไรเลยยังไง deck นี้ก็ไม่ค่อยไหวอยู่แล้วนะครับ ต้องโม้สุดๆไปเลยแหละ แต่ต่อให้คลิปนี้แบบขึ้น Slaughter บังเอิญกดเทคได้แล้วก็ได้คีคีชนะหรือว่าได้คีโอเวอร์ชนะอย่างเงี้ย มันก็แค่นั้นอะ <laughs> คือการที่ได้คีคีชนะมันก็ deck ไหนก็ทำได้เนาะมันก็อาจจะดูไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่างั้น พี่แกค่อนข้างที่จะไม่ไหวจริงนะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับเอาไว้ดูเล่น เป็นหนึ่งในตำนานการ์ดที่ไม่น่ามีใครแลแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้น อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกคนนะครับกับคนที่คอยไป donate ในไลฟ์ด้วยเนาะฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมมาในเน็ตเรย์นะครับไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะบ๊ายบาย